โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ขอนำเสนอการดำเนินงานตามองค์ประกอบโรงเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน ยี่สิบ ตัวชี้วัด ด้านที่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับงบก่อสร้างอาคารเรียน สองหนึ่งหก ล ทับห้าเจ็ด ขีดก จำนวนหนึ่งหลัง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับงบก่อสร้างห้องน้ำชาย สี่ที่ทับสี่เก้า จำนวนหนึ่งหลัง ได้รับจัดสรรเครื่องเล่นสนาม ระดับก่อนประถมศึกษาแบบสอง จำนวนหนึ่งชุด ได้รับจัดสรรเครื่องดนตรีสากล จำนวนหนึ่งชุด ได้รับจัดสรรครุภัณฑ์พัฒนาทักษะระดับประถมศึกษาแบบสอง จำนวนหนึ่งชุด มีโรงอาหารที่กว้างขวาง มีห้องพยาบาลรองรับนักเรียนที่เจ็บป่วย มีระบบไฟฟ้า ระบบประปาเพื่อการอุปโภคบริโภค มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมภายในโรงเรียน และมีระบบกล้องวงจรปิด มีอุปกรณ์ดับเพลิงที่มีมาตรฐาน มีอาคารโดมอเนกประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เล่นกีฬา และทำกิจกรรมต่างๆ มีสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย ด้านที่สอง ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีการกำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มีโครงการกิจกรรมตามจุดเน้นของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนในแต่ละช่วงชั้น ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นิเทศกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลของครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ผลงานการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน โดยแบ่งการบริหารงานภายในโรงเรียนออกเป็น สี่ ฝ่าย มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัดคือ เรียนดี มีความสุข โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดแก้ปัญหาผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านคำพื้นฐาน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการอ่านให้กับผู้เรียน จัดการด้านสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน มีป้ายจราจร ปรับภูมิทัศน์สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีมาตรการแผนเผชิญเหตุ มีการเตรียมความพร้อมการเผชิญเหตุ เพื่อลดระดับความรุนแรง ระงับเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัย จัดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และซักซ้อมการหนีไฟให้กับครูและนักเรียน เมื่อเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงการเผชิญเหตุเมื่อถูกไฟดูด แผนพัฒนาบุคลากร สถานศึกษามีแผนพัฒนาบุคลากร ตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีโครงการพัฒนาบุคลากรตลอดปีการศึกษา เพื่อให้ครูมีคุณภาพ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนดี มีความสุข แผนการใช้จ่ายงบประมาณ สถานศึกษามีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคลในห้องเรียน และพัฒนากิจกรรมผู้เรียนรายชั้นเรียน และได้รับรางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงินในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระดับทองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการคัดเลือกแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัด ด้านการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ระดับยอดเยี่ยมอันดับสอง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับ ห้า ทุกตัวชี้วัด ด้านที่สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย สร้างบรรยากาศเชิงบวกในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น การจัดห้องเรียนให้มีความสวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีบอร์ดให้ความรู้และมีการจัดมุมต่างๆภายในห้องเรียน เช่น มุมสื่อการสอน มุมรักการอ่าน จัดทำโครงการกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงาน ด้านที่ห้า ด้านผู้เรียน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบระดับสูงขึ้น สาม รายวิชา มีการแก้ปัญหาระดับผลสัมฤทธิ์ต่ำโดยใช้ เก้า เทคนิค ขั้นก้าวสู่ความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง จุดประกายฝัน สอง หันมากลั่นกรอง สาม ลองฝึกวิเคราะห์ สี่ เจาะลึกเนื้อหา ห้า พาทำย้ำทวน หก ควรทดสอบจริง เจ็ด ไม่ทิ้งตระหนัก แปด หลักการเสริมแรง และ เก้า แบ่งปันเพื่อนครู การประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาด้านผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน ผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหกเก้า ผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาพื้นฐาน แต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง การสร้างนวัตกรรมการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสารดังนี้ นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนวิถีพุทธ ตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ นวัตกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตยาเสพติด โดยใช้หินโงมโมเดล บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา นวัตกรรมการพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพระยะสั้น ต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านผู้เรียนในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย อัตราการเข้าเรียนสำหรับผู้เรียนที่สมัครเรียน สาม ปีการศึกษาที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดี จำนวนนักเรียนออกกลางคัน จำแนกตามสาเหตุตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มลดลง รางวัลและผลงานประเภทสถานศึกษา ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลระดับชาติสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบก อวอร์ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข คณะครูได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบก อวอร์ด ระดับชาติ ด้านผู้เรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ม รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันขับร้องเพลงสากลหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก และชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม โรงเรียนบ้านท่าหินโงม โรงเรียนหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ